เอาล่ะก็กลับสู่ท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมนั้นจะมาฝากบอกว่าคนที่ติดตามผมอยู่ณตอนนี้นะครับ ฝากไปกดติดตามชื่อ ช่องเพื่อนผมด้วยนะครับเขาชื่อว่าสตังไทยแลนด์เฮลโลนะครับ ช่วยกันไปกดติดตามกันด้วยนะครับเขาจะครบพันผู้ติดตามแล้วนะครับเนี่ย800นะครับ ลืมฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูคลิปหนึ่งเอาคลิปนี้แล้วกัน ครับเดี๋ยวลืมฝากไปกดติดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกคลิปหนึ่งเอาไหม เอาไป ได้อันนี้คลิปนี้นะครับก็ประมาณสัก1 นาทีนะครับเดี๋ยวให้ดูกันหน่อยนะครับอย่าลืมฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อนผมเองนะครับช่องเขา800นะครับ802ผู้ติดตามนะครับ อย่าลืมไปฝากกดติดตามด้วยนะครับเหลืออีกแค่ไม่กี่ผู้ติดตามนะครับจากช่องผมนะครับอย่าลืมไปติดตามกันด้วย นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูชื่อ ช่องนี่นะครับนี่เลยสตางค์ไทยแลนด์เฮลโลนี่ครับนั่นแหละ อย่าลืมฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูคลิปนี้นะครับ โอ้เพื่อนมา แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวนั่นนะครับเดี๋ยวครับประมาณนี้แหละอย่าลืมฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันสวัสดีครับ